วิทยาศาสตร์และอวกาศยังคงเต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับ ที่รอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบ ไม่ว่าจะเป็นข้อเท็จจริงที่ได้รับการยืนยัน หรือทฤษฎีที่ยังอยู่ในขอบเขตความเป็นไปได้ วันนี้ช่อง World of Science ได้คัดสรรข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากกันอีกเช่นเคย ก่อนจะเริ่มเรื่อง อย่าลืมกด subscribe กด like และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน และเรื่องที่เราจะพาไปสำรวจกันในวันนี้ก็คือ
นักบินอวกาศนับอายุตัวเองยังไง เวลาคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมีเท่ากัน แต่เราใช้งานมันต่างกัน และเมื่อพูดถึงการนับอายุ เรื่องง่ายๆนี้กลับซับซ้อนขึ้นทันที ที่เราออกนอกโลก สำหรับนักบินอวกาศ เวลาบนโลกไม่ใช่เวลาที่พวกเขาเผชิญอยู่ทุกวัน คำถามที่เกิดขึ้นคือ ในอวกาศ ซึ่งแรงโน้มถ่วงเปลี่ยนแปลง นักบินอวกาศนับอายุตัวเองจากอะไร ในอวกาศ เวลาสามารถเดินเร็วหรือช้ากว่าบนโลก ขึ้นอยู่กับความเร็วในการเคลื่อนที่และระดับแรงโน้มถ่วง นักฟิสิกส์อธิบายว่า เมื่อเราเคลื่อนที่เร็วเข้าใกล้ความเร็วแสง เวลาจะเดินช้าลงสำหรับผู้ที่เคลื่อนที่ แนวคิดนี้คือผลของทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ ซึ่งกล่าวว่า ผู้ที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงจะประสบกับการยืดของเวลา นักบินอวกาศที่โคจรรอบโลกด้วยความเร็วสูง จะมีเวลาเดินช้ากว่าคนที่อยู่บนพื้นโลกเล็กน้อย ตัวอย่างเช่น บนสถานีอวกาศนานาชาติที่โคจรรอบโลกทุก เก้าสิบ นาที นักบินอวกาศจะมีอายุช้ากว่าคนบนโลกเพียงเสี้ยววินาที แม้จะไม่เห็นผลชัดเจนในชีวิตประจำวัน แต่มันเป็นข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้ว นอกจากความเร็วแล้ว ความแตกต่างของแรงโน้มถ่วงก็มีผลต่อการเดินของเวลา ยิ่งอยู่ห่างจากศูนย์กลางแรงโน้มถ่วง เวลาจะยิ่งเดินเร็วขึ้น ดังนั้น นักบินอวกาศที่ลอยอยู่นอกโลก จะมีอายุเร็วกว่าใครที่อยู่ใกล้พื้นผิวโลก ขัดแย้งกันหรือเปล่า อันที่จริงทั้งสองปรากฏการณ์นี้เกิดพร้อมกัน ในอวกาศ เวลาช้าลงเพราะความเร็วสูง แต่ก็เร็วขึ้นเพราะแรงโน้มถ่วงต่ำ ผลรวมสุดท้ายขึ้นอยู่กับว่าปัจจัยใดมีอิทธิพลมากกว่า ซึ่งต้องคำนวณอย่างละเอียดด้วยสมการของทฤษฎีสัมพัทธภาพ เครื่องบินที่บินเร็วระดับเสียง หรือดาวเทียมที่โคจรรอบโลก ล้วนต้องปรับเวลานาฬิกาให้สอดคล้องกับเวลาโลก เพราะหากไม่ปรับให้แม่นยำ ระบบนำทางและสื่อสารจะเกิดความผิดพลาด การวัดเวลาในอวกาศจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แล้วนักบินอวกาศนับอายุยังไง คำตอบคือใช้ปฏิทินบนโลกเป็นหลัก ถึงแม้เวลาจะเดินต่างกันจริงในทางฟิสิกส์ แต่ระบบราชการและสังคมยังยึดตามเวลาบนโลกเป็นมาตรฐาน หากนักบินอวกาศอยู่บนสถานีอวกาศ หก เดือน พวกเขาจะนับว่าแก่ขึ้น หก เดือนตามปฏิทินโลก แม้ตามฟิสิกส์แล้ว อาจแก่ขึ้นน้อยกว่านั้นเพียงไม่กี่มิลลิวินาที แต่ไม่มีการปรับอายุในบัตรประชาชนแน่นอน กรณีศึกษาที่น่าสนใจคือฝาแฝดสองคน คนหนึ่งเดินทางในอวกาศ อีกคนอยู่บนโลก เมื่อนำทั้งสองมาเปรียบเทียบกันหลังหลายปี ผลที่ได้คือนักบินอวกาศมีอายุน้อยกว่าแฝดของเขาเล็กน้อย การทดลองนี้พิสูจน์ว่าการเดินทางในอวกาศ แม้เพียงเล็กน้อยก็ส่งผลต่ออายุที่แท้จริง แต่มันก็เล็กมากจนแทบไม่รู้สึก หากไม่ได้ใช้เครื่องมือวัดที่มีความแม่นยำสูง แม้การเดินทางในอวกาศระยะสั้นจะเปลี่ยนอายุเพียงเล็กน้อย แต่หากเป็นการเดินทางข้ามจักรวาลในความเร็วสูง ความแตกต่างของเวลาก็จะชัดเจนขึ้น อาจถึงขั้นทำให้คนหนึ่งแก่ช้าลงกว่าอีกคนเป็นสิบปี ในภาพยนตร์แนววิทยาศาสตร์ มักมีฉากที่นักบินกลับมาบ้าน แล้วพบว่าคนที่เขารักแก่ลงอย่างมาก ในขณะที่เขาแทบไม่เปลี่ยนแปลง เรื่องแบบนี้มีพื้นฐานจากทฤษฎีวิทยาศาสตร์จริง แม้ยังไม่เกิดขึ้นจริงในยุคนี้ การเดินทางข้ามเวลาไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องย้อนเวลา แค่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงพอ ก็สามารถเดินทางสู่อนาคตได้ และนักบินอวกาศในบางแง่มุม ก็เปรียบเสมือนนักเดินทางข้ามเวลา แม้จะเดินทางเพียงไม่กี่วินาทีต่อครั้ง คำว่าอายุจึงกลายเป็นแนวคิดที่ยืดหยุ่นมากขึ้น เมื่อเราเข้าใจว่าเวลาไม่ได้เดินเหมือนกันทุกที่ ยิ่งอยู่ในอวกาศยิ่งต้องคำนึงถึงกฎของจักรวาล ไม่ใช่แค่ปฏิทินที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน นักบินอวกาศต้องปรับตัวไม่ใช่แค่กับสภาพไร้น้ำหนัก แต่ยังรวมถึงการรับรู้เวลา การนอนหลับ และนาฬิกาชีวภาพ การนับอายุจึงเป็นเพียงเครื่องหมายหนึ่ง ในขณะที่ร่างกายอาจประสบกับ experience ที่แตกต่างโดยสิ้นเชิง แม้เทคโนโลยียังไม่สามารถให้เราหยุดแก่หรือย้อนเวลาได้ แต่การเข้าใจกลไกของเวลาจะช่วยพัฒนาเครื่องมือในอนาคต บางทีเราอาจใช้หลักการนี้ในการชะลอความเสื่อมของเซลล์ หรือยืดอายุขัยของมนุษย์ในระดับฟิสิกส์ ในอนาคต หากมีการตั้งอาณานิคมบนดาวอื่น คำถามเรื่องเวลาและอายุจะยิ่งซับซ้อนขึ้น เพราะหนึ่งวันบนดาวอื่นไม่เท่ากับวันบนโลก เราจะใช้เวลาไหนในการอ้างอิง หากมีเด็กเกิดบนดาวอังคาร วันเกิดของเขาจะนับจากอะไร จะนับตามวันของดาวอังคารหรือวันบนโลก คำถามเช่นนี้อาจดูไกลตัวตอนนี้ แต่คือเรื่องจริงของอนาคตที่ใกล้กว่าที่เราคิด ในปัจจุบัน นักบินอวกาศยังคงใช้เวลาบนโลกในการวัดทุกสิ่ง แต่เมื่อภารกิจเดินทางไกลขึ้น เวลาในอวกาศจะเป็นเรื่องจริงจัง อาจต้องมีระบบนับเวลาใหม่ หรือแม้แต่มาตรฐานอายุใหม่ ที่สะท้อนชีวิตในโลกที่ไม่เหมือนโลก แม้เวลาจะเป็นสิ่งสัมพัทธ์ แต่การนับอายุยังคงผูกกับความเข้าใจของสังคม ในอวกาศ เราอาจนับเวลาตามระบบโลก แต่เรารู้ว่ามันไม่แม่นยำ เพราะในจักรวาลทุกการเคลื่อนไหวเปลี่ยนเวลา และอายุของเราขึ้นอยู่กับว่าเราเดินทางเร็วแค่ไหน สุดท้ายแล้ว การนับอายุของนักบินอวกาศ คือการประนีประนอมระหว่างวิทยาศาสตร์กับชีวิตประจำวัน แม้ฟิสิกส์จะบอกว่าพวกเขาแก่ช้าลง แต่โลกยังนับวันเวลาเหมือนเดิม นักบินอวกาศจึงเป็นผู้ที่มีชีวิตอยู่ระหว่างสองโลก โลกที่ใช้ปฏิทิน กับโลกที่เวลาไม่แน่นอนเลย
ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้มาร่วมเปิดมุมมองใหม่ๆ ไปด้วยกัน ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกดไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราววิทยาศาสตร์และอวกาศน่าสนใจแบบนี้ ถ้าคุณมีความคิดเห็น หรือเคยคิดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาก่อน คอมเมนต์มาแชร์กันได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวของวิทยาศาสตร์และอวกาศที่คุณอาจไม่เคยรู้